ตุรถพ่วงชนท้ายรถพ่วงค่ะทำให้คนขับเนี่ยนะคะขาขาดสองข้างเลยค่ะ อย่างเงี้ยพรบจะจ่ายความคุ้มครองยังไง อันนี้เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจข่าวเพิ่งเกิดวันนี้เลยค่ะ 26 กันยาวันนี้โอโซนแชร์เพื่อนอุบัติเหตุหรือ โอโซนประกันภัยนะคะ จะเอาเรื่องนี้มาแชร์ไว้เป็นเกร็ดความรู้นะว่ากรณีแบบนี้นะคะ คนขับเนี่ยถ้าเป็นคนที่ผิดนะคะ เขาจะได้ค่ารักษาเบื้องต้นแค่ 50,000 บาท แล้วกรณีนี้ถ้าเขาขาขาดแต่ไม่เสียชีวิตนะคะ ก็จะได้นี่นะคะ ค่าทุพพลภาพแค่ 35,000 เท่านั้น แค่นี้เลย แต่ถ้าพิสูจน์ถูกผิดแล้วเขาเป็นฝ่ายถูกนะ ค่ารักษาพยาบาลนะ จะได้สูงสุดถึง 80,000 บาทค่ะทุกคน และก็กรณีที่ทุพพลภาพนะคะ สิ้นเชิงคือขาขาดจากเคยขับรถได้แล้วขับรถไม่ได้แบบนี้ทำอาชีพเดิมไม่ได้ จะได้เงินความคุ้มครองชดเชยค่าเสียหายนะคะ 500,000 บาทด้วยกันค่ะ แต่มาดูเนื้อข่าวนิดนึงเขาบอกว่ารถพ่วง 18 ล้อชนท้ายรถพ่วงอีกคันหนึ่งที่จอดติดไฟแดงอยู่คันหน้าจอดติดไฟแดงอยู่ ร่างคนขับติดคาพวงมาลัยแปลว่าอะไรคนขับเสียชีวิตนะคะ ขาฉีกขาดทั้งสองข้าง เชื่อว่าทนบาดพิษบาดแผลไม่ไหวอะเนาะคือชนเต็มแรงเพราะอะไรคะเบรกไม่ทันเบรกไม่ทันเพราะอะไร เพราะว่าคนขับหลับในค่ะ คาดว่าคนขับหลับในไม่ชินทางด้วยนะ ไม่ชินทาง เพราะว่ามีการซ่อมทางอะไรแบบนี้แล้วรู้ไหมคะว่ารถพ่วงเนี่ยจะต้องทำพรบ2ฉบับด้วยกันนะคะ ส่วนหัวและส่วนพ่วง ทำให้เคสนี้นะคะ คนที่เสียชีวิตคือคนผิดนะคะ ก็จะถูกได้รับค่าทุพพลภาพสิ้นเชิง 35,000 2ฉบับก็คือคูณ 2 เข้าไปก็คือ 70,000 บาท ซึ่งเคสนี้เสียชีวิตและเป็นฝ่ายผิดก็จะได้เบื้องต้นก็คือ 30,500 บาทต่อฉบับ สรุปก็คือได้ไม่เกิน 70,000 นะคะสำหรับพรบที่เหลือก็แล้วแต่ว่าทางบริษัทของที่เขาเป็นลูกจ้างอยู่เนี่ยจะชดเชยหรือช่วยเหลือกันยังไงอีกทีนึงนะ มีรถอย่าลืมต้องมีพรบอย่างน้อยค่ะ จะได้ไม่ตายฟรีนะ ซื้อพรบซื้อประกันทุกชนิดหรือภาษีต่อภาษีออนไลน์นะคะ โทรเบอร์นี้นะอ่ะเลขที่ใบอนุญาตนี้นะคะจากคปภ.ให้เราดูแลรถคุณและคุ้มครองคุณนะคะ